สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้อยู่ในเกมนะครับ One Punch Man นะครับ หรือยอดมนุษย์หัวไข่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับเราใช้ตัวอวตารนะครับเลียนแบบตัวโกโจซาโตรุนะฮะ มาดูนะครับว่าถ้ามาอยู่ใน อวตารนะครับในจักรวาลของ หัวไข่จะเป็นยังไงครับอ่ะอันนี้มันดี คาเมนนะครับ เราดูนะครับ Mumen Raider นะฮะ นี่บ้านของ Mumen Raider เหรอโอ้นายเองเหรอ มีอะไรหรือ เขาบอกว่าตอนนี้นะครับเขาก็อยู่นอกเหนือนะครับเวลาทำการนะครับ โอ้ เขาบอกว่าตอนนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อต้องการคำติชมหรืออะไรหรอกนะครับ Mumen Raider นะครับ เขาบอกให้เดินไปตามถนนนะครับหา เพราะว่าถ้าเจอปัญหาอะไรก็พยายามช่วยแก้ไขปัญหานี่แหละคือหน้าที่ของฮีโร่ เมื่อนายเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็นายก็มีโอกาสที่จะเจอกับ monster ที่แข็งแกร่งแล้วนะ แต่มันไม่ใช่อะไรที่ง่ายขนาดนั้นหรอก นะครับคนส่วนใหญ่นะก็ ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับพวก monster ที่เก่งๆหรอก เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น ฮะ เฮ้ อยู่ที่นี่เองเหรอเหล่าฮีโร่ อะไรกันเนี่ย ด้วยนามแห่งความยุติธรรม Mumen Raider นายจะไม่มีทางที่จะหลบหนีได้หรอกนะครับจะจับไอ้คนนี้นะฮะคือ Snatcher นะครับ นายจะจัดการหยุดฉันได้ยังไงล่ะ นายมีแค่ไอ้จักรยานเก่าๆอย่างนั้นเหรอเป็นจักรยานแม่บ้านอยู่นะครับมีตะกร้าอยู่ข้างหน้าด้วย รู้ไหมว่า Snatcher อย่างฉันแต่สามารถวิ่งได้เร็วดังสายลมเนี่ย นายจะตามฉันได้เหรอเจ้าขยะเอ้ย โอ้นี่ครับให้เราตอบกลับนะครับ เอาเลยดีกว่านะฮะอันแรกแนะนำให้เราเนี่ยครับเรียก backup มาช่วยนะครับแต่อันที่สองคือเราจับมันเลยดีกว่า ไม่ต้องกังวลหรอก จักรยานเนี่ยมันไม่ใช่ขยะหรอกนะมันคือความยุติธรรม ฉันจะต้องหยุดไอ้เจ้าขโมยโง่ๆคนนี้ให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม งั้นนายก็พยายามที่จะจับฉันดูสิ เอาเลยครับเดี๋ยวเราต้องจับไอ้ตัวหัวขโมยคนนี้นะครับ Mumen Raider โดยใช้จักรยานเก่าๆ โอ้ความเป็นยุติธรรมเดี๋ยวนะฮะ ดูฉากอะไรเนี่ย ขับจักรยานไล่ตาม โอ้เหนื่อย มันวิ่งเร็วอย่างสายลมจริงๆนะครับ Mumen Raider ต้องขับจักรยานไล่ตามแล้วก็เหนื่อยหอบเชียว แซชเชอร์บอกว่าไม่เลวนี่นะแต่อย่าคิดว่าจะล้มฉันได้นะตอนเนี้ยอย่างที่ฉันเตือนนายก่อน เหนื่อยนะครับ ฉันมั่นใจว่าฉันทำได้ มา โอ้ลุยเลยโอ้โหมูเมนเตะไม่โดน มันกันอ๋อเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นะครับโกโจไซโร่กำลังวิ่งมาช่วยนะครับ เดี๋ยวใช้ท่าไม่ตาย มาเลย ฉันต้องชนะความยุติธรรมต้องยืนหยัด นี่ มาแล้วครับ มาลุกขึ้นมาสิ มานี่โอ้ถ้าไม่ตายจักรยานทุ่มใช้ไม่ได้ โอ้ Mumen Raider สู้เขา ทำให้ตายจักรยานทุ่ม ไม่โดนโอ้โห นี่ไงล่ะ อีกทีนึงนะจักรยานทุ่ม ไม่โดนโถ โอ้โห ทำให้ตายของอัศวินอันนี้แหละ ไม่โดนมันอะไรเนี่ย Justice Crash นะครับ ปาจักรยานไป4รอบแล้ว เอาสิ นี่ไง นั่นแหละ จากนี่แหละทับจักรยานชนเลยเป็นไงและปาจักรยานอีกทีนึง ไม่โดนนะครับ นี่ความเป็นธรรมยุติธรรมอยู่กับจักรยาน ด้า นี่ไงแหละโดนแล้วโดนแล้วมา โอ้ โอ้ โอ้โหเฮ้ยมันส่งอะไรมา เดี๋ยวกันนะครับ นี่หลบก่อนหลบก่อนนะครับ โอ้ นี่ไงล่ะ ไปเรื่องที่ยืนจัดอยู่กับความยุติธรรมได้เราพลังป้องกันเพิ่มขึ้น ชนะนะครับ Mumen Raider นะครับยอดมนุษย์จักรยานเก่า เขาบอกว่าเนี่ยฉันแพ้กับผู้ชายที่ขี่จักรยาน เขาบอกว่าอยู่ตรงนั้นเลยเงียบๆเลยตำรวจกำลังจะมาที่นี่แล้ว เขาบอกว่าถึงแม้ฉันไม่ได้ร้องขอการช่วยเหลือจากนายหรอกนะแต่นายก็ยังมาช่วยฉันอยู่ดี นายเป็นนักวิ่งอย่างนั้นเหรอแม่ถามโกโจนะครับ ฉันประทับใจในตัวนายมากอย่างไรก็ตามนะ นายก็สู้ได้อย่างรวดเร็วดีจริงๆโอ้ชมเราชมเรา ฉันหวังว่าจะเจอนายอีกในไม่ช้านะ ฉันจะอยู่แถวๆนี้แหละจนกว่าตำรวจจะมาจับไอ้เจ้าขโมยขโมยคนนี้ นี่ครับ Mumen Raider นะฮะ มนุษย์ผู้ชายธรรมดา ชายธรรมดาผู้เป็นฮีโร่นะครับ ตอนเด็กๆก็อาจจะมีน้องๆนะครับที่ฝันจะเป็นฮีโร่เหมือนกันนะฮะ นี่ quest clear ครับ นี่ครับความสัมพันธ์เรากับ Mumen Rider ขึ้นแล้ว โอ้ขึ้นกระจิ๊ดเดียว Mumen Rider นะครับ โอเค main story ผ่าน Objective เสร็จนะฮะ ไปตรงไหนอีก เดี๋ยวช่วยคนนี้ก่อน เกิดอะไรขึ้นครับ Idol Fan เขาบอกว่าเขากำลังต่อแถวนะครับ เพื่อที่จะจับมือกับ คาเมนนะครับ อาไมหน้ากากคาเมนนะครับ อาไมแมสนะครับ จับมือรอต่อแถวถ่ายรูป นี่คือแถวหลังสุดนะ รออยู่ตรงนี้นะ เธอตรงไหนที่อยู่หลังฉันอย่าแซงคิว อ๋อ เราลองต่อแถวดูนะครับ อยากจับมือกับดารานะครับ หน้ากากอาไมหน้ากากหวาน ฮะ monster อย่างนั้นเหรอ อะไรอ่ะ ผมเป็นหัวหน้ามานะครับ monster ลองสู้สิ ไม่ต้องตกใจไป ผมเป็นฮีโร่นะครับ ฮะ หน้ากากหน้าหวานมาแล้ว นี่ออกมาช่วยแฟนแล้วนะครับ แฟนคลับนะครับอาไมแมสนะครับ หน้ากากหน้าหวานนะครับ เขาคือคนในไอดอลของพวกเรา เอาละ เขาบอกให้เราอยู่เฉยๆนะครับ แล้วก็ดูฉันต่อสู้แล้วกัน นี่หน้ากากหน้าหวานนะฮะ เดี๋ยวเราได้บังคับหน้ากากหน้าหวานหรือเปล่า จริงด้วยครับ โอ้โห หลบก่อนดินี่เตะโอ้โห หัวม้ามันเก่งอะ หลบครับนี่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  มีพลังอะไรบ้าง
Justice will be served.
นี่ justice นะครับความยุติธรรมโอ้ เดี๋ยวก่อน ลุกขึ้นมา
Let's fix that attitude.
นี่ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหเจ้าหมาหัวม้าเก่งว่ะ เดี๋ยว
You try it.
หลบก่อน
Justice will be served.
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว โอ้โหพลังตาหวานนะครับกระเด็นละ
Get out of my sight.
นี่เป็นไงเราโดนแล้วครับเอาบ้างเอาบ้างเอาบ้างนี่
Don't push it! Let's fix that attitude.
นี่นี่เป็นไงล่ะ แค่3คิดนะครับ
Who or what?
ได้ A เลย เจอพลังความหล่อของหน้ากากตาหวานเข้าไป เอาละครับตอนนี้หน้ากากตาหวานนะครับหลังจากปราบปีศาจม้านะครับก็กลับไปที่สตูดิโอเหมือนเดิม นี่ครับหน้ากากตาหวานนะคะไม่เคยนะผิดสัญญากับแฟนๆเลยบอกจะมาจับมือเข้ามาจับมือ โอเคนะครับ Ask how long she will be ลองถามว่าคุณรอมานานเท่าไหร่แล้วตอนนี้ เขาบอกเขาจะรออยู่นี่จนกว่าจะได้ถ่ายรูปนะฮะ ไม่เชื่อเลยว่า โอ้โหหน้ากากตาหวานเนี่ยจะออกมาสู้ต่อหน้าพวกฉันโอ้โหคลั่งมากนะครับรู้สึกเป็นความสุขมากเลยนะเนี่ย หน้ากากตาหวานช่วยชีวิตฉันไว้นะครับ นะชนะแล้ว การทำงานแบบนี้นะครับชื่อเสียงไม่ขึ้นนะครับความสัมพันธ์กับหน้ากากตาหวานขึ้นไหม โอ้โหขึ้นครึ่งหนึ่งเนี่ย เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนพลังขึ้นนะครับเดี๋ยวขอดูก่อน นี่เนาะ อันที่3เอาใส่อะไรดี พลังตาหวานนี่คือดาบนะครับ อันนี้คือ เอาดึงพลังทั้งหมดนะครับต่อยออกมาที่หมัดเดียวนะครับระยะสั้น ส่วนนี้นะครับ ฟันด้วยดาบนะครับ3ครั้งด้วยความเร็วนะครับเรายึดตรงนี้ดีกว่า อ๋อนี่มีนั่นเรามีละ1 2 3โอเค นี่นะครับทำไม่ได้ที่3ขึ้นมาละส่วนทำไม่ได้ที่4ยังไม่ได้นะครับ โอเคเราใส่ท่าไม้ตายใหม่ขึ้นมาได้แล้วนะครับ ให้กับโกโจแล้ว ฟันด้วยพลังดาบสายเวทนะครับ อ้าว Top Tank Master นี่นะ ออกมาเดินเฉยๆนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเป็นยังไงบ้างโอ้ เดี๋ยวมีของขายเรากลับที่บ้านเราก่อนนะฮะ เผื่อเราจะซื้อเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่งบ้านเราได้แล้ว นั่นใครอ่ะเดี๋ยวก่อน รับจ็อบนะฮะเดี๋ยวก่อน ขอซื้อหน่อยครับผมคุณโหดูคุณป้าสิ <laughs> คุณป้าขายของ หยีต้อนรับฮีโร่ คูปองบุ๊กนะฮะเดี๋ยวก่อน อ๋อนี่คือเพิ่มเทคนิคเหรอ เอาสิเอาสิ ซื้อเท่าไหร่เดียว2 3 4 5 6อ่ะซื้อ อันนี้อะไรอ่ะเพิ่มอะไรเนี่ย อันนี้เพิ่มเทคนิคแล้วนะฮะ ดูสิเรากินอะไรได้บ้าง อ๋อ อันนี้คือเพิ่มนะครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรายังเพิ่มไม่ได้ โอเค ยังไปเมืองนี้ไม่ได้นะครับ ยังปิดประตูอยู่ อันนี้เพื่อนเรานะฮะ เพื่อนของอาจารย์นะครับ จีนอสเก่งมากเลยนะ จีนอสบอกว่ายูนายเป็นใครอ่ะ อ่ะ มีคนชุดดำนะครับ นายรู้ใช่ไหม ว่านายอยู่มาเพื่ออะไรนะครับ ตอบคำถามของฉันก่อน อย่าพูดอะไร คืออะไรอ่ะ สู้เหรอ เอาได้ คิดจะสู้กับฉัน มา เขาบอก class C rank 1นะครับ They call him Mumen Rider เขาขี่อะไร แน่นอนครับ Mumen Rider ต้องขี่จักรยาน แน่นถูกคำถามที่2นะครับ ชื่ออะไรอ่ะ Bird Tail the Monster No Vaccine Man เป็นอะไรครับ เป็น Mother Earth View เหรอ แล้วเขา Evolution ที่ Mother Earth View ถูกต้อง โอ้โห เก่งมากเรา ผู้ใครเป็นคนก่อตั้งนะครับ สมาคมฮีโร่ ใครวะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือ อุลตร้า เวลตี้อาโกนิ สปิทเชนคิดไม่น่าใช่ อันนี้น่าจะเป็น number 1 class S Hero ใช่ไหม หรืออุลตร้านะ ดูสิ อ้าว ไม่ใช่เหรอ ผิดอ่ะ class C นะครับ Mumen Rider น่าจะต้องขี่จักรยาน สารที่2นะครับ ท่องนี่ Mother Earth View มาถามสุดท้ายนะครับ ใครเป็นคนก่อตั้ง เมื่อกี้เราเอาอีกหมายเลข1ใช่ไหม งั้นเราก็ต้องเอาคนนี้นะครับ Ultra Wealthy Agony นี่ สำเร็จครับ นี่ ตอบถูก แต่ชื่อเสียงได้ขึ้นนิดเดียวนะฮะ นี่เราสามารถทำได้นะครับ โอ้ คนแก่ สวัสดีครับ มาอะไรแถวนี้ครับผม นี่มันเขตอันตรายนะครับ อ๋อ มีคนด้วย เฮ้ย เฮ้ย สัตว์ประหลาด เขาบอกสร้างทีนะครับ เราก็จะเจอเหล่า monster ในเมืองนะครับ อ้าว ได้ เราปราบ monster หน่อยฮะ มันวิ่งขึ้นมาหาเราเลยนะ ครบ100ยัง เรียบร้อย เดี๋ยวลองของใหม่ โอ้โห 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 เฮ้ย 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 โอ้โห อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่งสิ นั่น เป็นไงล่ะ ลองหน่อยเถอะ เพลงดาบ นี่ นี่ ใช้อาวุธใหม่บ้างนะครับ เจ๋งมากเรา นั่น เรียบร้อยครับ monster 3ตานะครับ
You might be able to do this.
เอสเลยจ้า โอ้พลังขึ้นน้อยมาก ร้อยยัง ต่อเลยครับ <laughs> แพ้แล้ว นะครับนอนนิ่งเลยครับโอ้บอกแล้วอย่ามาลองดีกับเรานะฮะ ตอนนั้นไปอีกเมืองหนึ่งยังไม่ไปนะ เดี๋ยวเราไปที่บ้านของเราก่อน บ้านเราอยู่ไหน ประตูบ้านนี่บ้านเรานะครับ เดี๋ยวสมัครอนุญาตให้เราซื้อเฟอร์นิเจอร์สวยๆมาตกแต่งบ้านเราได้หรือยังนะครับ นี่ครับโอ้โห ห้องพักของฮีโร่ระดับคลาสอย่างพวกเรา ยากจนมากเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะแล้วผมจะซื้อโอ้โหยังซื้อไม่ได้นะ ยังไม่ได้นะครับ ได้แค่ move นะฮะลองดูนี้นะ อันนี้แค่เปลี่ยนอวตารนะครับเปลี่ยนเสื้อยังไม่เปลี่ยนนะอ่ะ ออกก่อนซื้อได้ที่ไหนอยากซื้อเฟอร์นิเจอร์ได้จังนะฮะแต่ว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ เราต้องมีคลาสที่สูงกว่านี้ก่อนนะครับตอนนี้อยู่คลาส C อยู่เลยยังขึ้นคลาส B ยังไม่ได้นะครับ เราไปรับงานก่อนดีกว่านะครับ ก่อนจะไปตรงนู้น ยังมีศัตรูที่เก่งกาจกว่าเรานะครับโอ้โหนี่ระดับหนึ่งระดับหนึ่งเราผ่านหมดแล้วโอเค ระดับสองอ่ะชัดชัดชัดนะครับ อันนี้ก่อนแล้วกัน สู้นะครับ ถือว่าการเก็บพลังไปในตัวด้วยนะครับ โกโจซาโตรุนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเก่งเลยนะครับ ในภาคจักรวาลของ One Punch Man ต้องต่อสู้ นี่คนแก่สามตามีหงอนมา
Fighting, huh? Not a huge fan, really.
ฉายา ของเราคือนี่นะครับฟิตแพนนะครับ ก็คือกางเกงในฟิตนะครับยอดมนุษย์กางเกงในฟิต มาฟิตแพนต่อยแล้วนี่ไปแล้วเป็นไงล่ะ
I'm done for.
ฟันเลยเอ้ยโอ้โหดาบ
It's not over yet!
นั่น นั่น มาสิมาสิ โอ้โหต่อยสวนกันครับเมื่อกี้ปะทะกันเรียบร้อย
You
โอ้ไอเจ้าหน้ากากไอ้นี่
All right,
หน้ากากบัค เกอร์ นะครับ
I'm here to help you guys.
เฮ้ยมีคนมาช่วยเรา
You ready? Here I come.
นี่ลงไป โดนไปเอสซีเป็นไงล่ะ
Hey, I'm not letting you get away.
ขอใช้ท่าไม่ตายใหม่ก่อน วูแฟงครับ นี่ครับอย่างแรงครับ ท่าไม่ตายที่เรา ภูมิใจ
Glad I got to fight you. Thanks.
เนี่ยอย่าไปได้กลาง
So this is what you're really
อาณาเขตเลยนะเนี่ย โอ้โหพลังขึ้นเยอะมาก อาจจะไม่ได้นะครับเพราะเราปะทะ2คนนะครับ งานต่อไปนะครับ อีกงานหนึ่งแล้วกัน นี่ สู้กับใครเนี่ย monster นะครับ โอเค ไหวไหมลองดู ไป พลังขึ้นยากนะครับ ต้องเก็บพลังไป
A small fry like this is my opponent?
เรื่อยๆ เฮ้ย Angry Destroyer นะครับ
I'll take you on.
ผู้ทำลายล้างแห่ง ความโกรธเกรี้ยวนะ
I'm not out of my depth, though.
ครับ มาเจอนี่หน่อยฮีโร่นะครับ กางเกงในฟิตนะฮะ นี่ล่ะ โอ้โห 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 เป็นไงล่ะ ต่อยทะลุเลย มา ฟันเลย 2 3 เป็นไงล่ะ ลุกขึ้นมา เจ้ากางเกงในหลบ เรียบร้อย กระจอกหมูมาก
Glad I got to fight you. Thanks.
รู้จัก
Color me surprised.
ฮีโร่กางเกงในฟิตอย่างเรา กบนฟิตอุ้ย
Ah, nice one!
level up จ้า โอ้ได้แค่200ไป สู้ไป level up ไปนะครับเนี่ย stop นะครับ arm อะไรเนี่ย ไปลุยเลยนะครับ ทำ mission ไปเรื่อยๆ เราเห็นการเติบโตของโกโจซาโต รุนะครับ
Why don't you come and play, small fry?
อ้าว เจอนี่นักเลง ข้างถนนเลยครับเนี่ย
Fighting, huh? Not a huge fan, really.
เดี๋ยวก่อน นะว่ามี backup มาไหมโอ้โหเทอร์โบทอร์นาโดนะครับ ผู้หญิงคนนั้นเก่งนะ หลบ โอ้โห หลบยิงโดนเหรอเฮ้ย หลบ หมัดหนักมาก โอ้โห มันขวนรอบทิศ
Where do you think you...
ฟัน ฟัน เป็นไงล่ะ
You
หมัดหนักโคตร
about my presence.
อีกที โอ้ไม่ โอ้ โหจะตายแล้ว
Won't give up.
Wait, you little bastard!
ไม่ นี่ไงเราโอ้โหเกือบตายนะครับเนี่ย
Glad I got to fight you. Thanks. Color me surprised.
เกือบแพ้นะครับหมัดหนักมาก โอ้ได้ครบเลยนะฮะ ต่อไปนะครับ โอ้โห เอาชัด big monster ได้หรือเปล่า ลองดู มา monster ยักษ์นะครับ จะไหวไหมน้อ
A small fry like this is my opponent?
โอ้ โห Madden Destroyer นะครับ
Fighting, huh?
ผู้ทำลายความบ้าคลั่ง
Man, really.
มา ฉากน่ากลัวเลยครับตอนนี้ มา ลบ โอ้โห นี่ไง นี่ไงล่ะ มาสิ
This is it!
ฟัน โอ้ย โอ้โห ดาบเราออกช้าไป นั่น นี่ไงเล่า จะมาอัปเปอร์คัตนะครับ ฮีโร่คนหนึ่งยังมากำลังวิ่งตามมายังช่วยไม่ทัน
Done here, I guess.
เรียบร้อย ยังหมู โอ้ยังไม่ใช้ Killer Move นะฮะ ยังไม่ได้ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ